ทุกคนมันจัดการยาก สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยาก็อยู่ในเกม Sakura School Simulator วันนี้ น้องยาก็จะไปจับผีเสื้อ เดี๋ยวไปให้ทุกคนกดไปที่เมนูอันนี้นะคะ MENU กด SYSTEMSETTING แล้วก็กด next time อันนี้นะคะ ได้ถึง 16 นาฬิกา อันนี้ต้องใช้สมาธิ แล้วเราก็ไปที่ยูมาร์ทนะ นี่นะมันก็จะมีปีแล้วมันก็จะมีแบบผีส้มผีเสื้ออะไรแบบนี้ เราต้องปิดอันนี้ก่อนนะ ผีเสื้อมันก็จะมาทำลายข้าวของอะไรแบบนี้นะ ต้องจัดการมัน กัน ทุกคนมันจัดการยาก คิดเงินเป็นบาร์ คือมันแบบจัดการยากมากเลยแล้วตัวต้องไปที่ เรียกให้จัดการมันได้แล้วมันก็จะได้เงินนะทุกคน ที่ต้องจัดการมัน มันก็จะมีพวกผีเสื้อนะมันจัดการยากมากแต่ ใครที่จัดการอะไรเก่งๆทุกคนง่ายมากเลยค่ะน้องอัญญา แต่สำหรับน้องอัญญามันยากมากเลยค่ะ คือแบบจัดการเป็นล้านทีอ่ะมันยังไม่หมดอ่ะ จัดการจนมือหิกมืองออ่ะทุกคน ก็เวอร์ เรียกว่าเวอร์ไปงั้นแหละ คนอะไรจะทำจนเมื่อยมือนะขนาดนั้นอ่ะ นี่ ได้มันยังเฮ้ยมันมีอยู่ เฮ้ยตัวนี้มันลายมากตัวสดใสตัวนี้มันจะเป็นหัวหน้า เฮ้ยมีสองตัว ไม่ แต่มันจะไม่มีความโกรธเลยทุกคนมันจะแบบไม่เซ็งเลยอะ แซนด์วิช เพิ่มพลังเพิ่มพลังมันไม่ต่อยหรอกอย่า ผีเสื้อโง่เอ้ย คิดว่าฉันเป็นแค่คนโง่ๆคนนึงอะเหรอ คิดว่าฉันเป็นแค่คนไม่ฉลาดคนนึงเหรอ เพศลาก ฉันจะจัดการพวกแกให้ตายเลย เจ้าผีเสื้อน่ากลัวน่ากลัวตัวหนึ่งอะนะ เราจะไปที่ยากุซ่าแล้วก็ปิดนะคะ คนน่าจะปิดกันไปแล้วเพราะ อัญญาน่าจะเคย ทุกคนเคยเห็นทุกคน คนอื่นสอนปิดกันแล้วใช่ไหมล่ะ เบื่อยากุซ่าไม่มีเลย สักคนยังไม่มี ต่อแม่ค้าระวังด้วยนะคะ ไม่ได้เงินเลยนี่เงินไปทีนึง นี่มันรำคาญเลยทุกคน เราต้อง นี่ก็เป็นการหาผีเสื้ออย่างหนึ่งที่ง่ายนะคะ ถ้าใครมือเก่งกว่านี้ก็ช่วยบอกได้นะว่ามันต้องใช้ปืนอะไรของยากุซ่าหรือใช้อะไร อ้อบายนะคะเจอกัน สำหรับคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บาย